วิธีการปลูก ปลูกผักนี่ค่ะ เพาะเมล็ด เตรียมแปลงก่อน ฟื้น ฟื้นแปลงประมาณสัก ตากแดดไว้สองสามวัน แล้วก็เกลี่ยดินให้เรียบ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เอาพวกเมล็ดพันธุ์ หว่านลงไปเลย นี่ค่ะ นี่นี่เป็นผักกาดขาว มีผักบุ้ง นี่ค่ะ มีผักบุ้ง เมล็ดผักบุ้ง แล้วก็กวางตุ้ง ค่ะ กวางตุ้ง แล้วก็ผักชี นี่ค่ะ เมล็ดผักชี ค่ะ เมล็ด หว่านลงไปเลยค่ะ หว่านบนพื้น หว่านห่างๆ เสร็จแล้วก็เอา ฟาง กบด้านบนค่ะ กบ นี่ค่ะ เราหว่านเสร็จแล้ว หว่านให้ห่างๆนะคะ อย่าถี่กัน เดี๋ยวต้นออกมาจะติดกัน ต้นจะไม่ใหญ่ จะไม่โต นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ น้ำลดเลย เอาฟางกบบางๆนะคะ ไม่ต้องหนามาก นี่ค่ะ แล้วก็รดน้ำเลย รดน้ำให้เป็นฝอยๆให้ชุ่ม ค่ะ เราปลูกพริกแล้วค่ะ พริกก็มี กะเพรา นี่กระเจี๊ยบค่ะ รดน้ำเลยค่ะ ให้ชุ่ม ประมาณสัก ไม่ถึงอาทิตย์ก็งอกแล้วค่ะ ปลูกผักกินเอง ปลอดภัย ช่วงนี้ช่วงโควิดต้องระวัง นะคะ รดน้ำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าผักเราจะงอกค่ะ